สิ่งที่คนไข้โควิดทุกคนต้องทราบนะครับ ต้องรู้ก็คือ กระบวนการขั้นตอนของความเจ็บป่วยนะครับ พูดง่ายๆมี 3 ขั้นตอนนะครับ ขั้นที่ 1 ก็คือไวรัสเข้ามาติดอยู่ที่จมูกนะครับ เพิ่มจำนวนนะครับทำให้เกิดอาการเหมือนหวัดนะครับ คัดจมูก น้ำมูกไหล ไอจามนะครับ และเริ่มปวดเมื่อยตัวต่างๆ ขั้นที่ 2 ก็คือไวรัสเพิ่มจำนวนมากแล้วเนี่ย มีการอย่างที่เรียกว่าง่ายๆว่าลงปอดนะครับ ก็ทำให้มีภาวะปอดอักเสบนะครับ มีอาการไอ มีอาการเหนื่อยบ้าง แล้วขั้นที่3เนี่ยคือว่ามีอาการเหนื่อยมากนะครับ ต้องใช้ออกซิเจนช่วย หรือมีอาการทางระบบอื่นๆ มีลิ่มเลือดอุดตันตามที่โน้นที่นี้ หรือมีปัญหาของระบบร่างกายโดยทั่วไปโดยรวมเลย คนที่เป็นโควิดเนี่ย ส่วนมากนะครับ มากกว่าครึ่งก็คืออยู่ที่ขั้นที่ 1 นี้เท่านั้นเองนะครับ วิธีการรักษาก็คือให้ยาต้านไวรัสนะครับ จะตัวไหนก็ได้ทานยาต้านไวรัส หรืออาจจะใช้การสูดละออง น้ำยาเข้าทางจมูกเพื่อช่วยฆ่าเชื้อ ก็มีประโยชน์ที่จะช่วยกันได้นะครับ พักผ่อนร่างกายกินน้ำให้เพียงพอ แต่ถ้าเกิดว่ามีอาการเข้าขั้นที่2เนี่ย การใช้ยาทั่วไปฆ่าต้านไวรัสเนี่ยอาจจะไม่พอเพียงละ เพราะว่าบ่อยครั้งภาวะอักเสบที่เกิดขึ้นในปอดเนี่ยยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่องแม้ไวรัสจะหมดไปแล้วนะครับ จึงต้องใช้ยาต้านอักเสบและยาประคับประคองอื่นๆนะครับ เพื่อไม่ให้ปอดมีความเสียหายมาก แต่ถ้าเกิดว่าลุกลามไปถึงขั้นที่ 4 ขั้นที่3นะครับ ก็คือว่าออกซิเจนในเลือดต่ำแล้วนะครับ ก็อาจจะต้องใช้ออกซิเจนช่วยนะครับในการ หายใจ อาจจะใช้ออกซิเจนมาเจาะจมูกนะครับ แค่เปิดให้ออกซิเจนก๊าซออกซิเจนไหลอยู่ข้างนอก จมูกสูดเข้าไป 0 ถึง 10 ถึง 12 ลิตรต่อนาที เรียกว่าเป็น low flow ถ้าพอก็พอเลยนะครับ แต่ถ้าไม่พอต้องเพิ่มนะครับ เรียกว่าเป็น high flow คือเพิ่มด้วยเครื่องพิเศษนะครับ ให้ได้ถึง 70 ลิตรต่อนาที แล้วถ้าเกิดว่ายังไม่พอนะครับ ให้ออกซิเจน 70 ลิตรต่อนาทีก็ยังหายใจไม่พอ หรือว่า ปอดเสียหายมาก ระบบการหายใจทำงานแย่มาก ก็ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับ สอดท่อหายใจเข้าไป แล้วก็อัดอากาศเข้าไปในปอด ถ้าหากทำอยู่แบบนี้เนี่ย แล้วปอดไม่แย่เกินไป ออกซิเจนก็จะกลับขึ้นมาสูง แล้วก็รอเวลาต่อเนื่องไปอีกหน่อยนึงนะครับ ให้ปอดมันฟื้นตัวกลับมาทำงานได้ เมื่อนั้นก็ถอดเครื่องช่วยหายใจกลับบ้านได้ ถ้าโชคดีไม่มีโรคแทรกซ้อนนะครับ ถ้าปอดฟื้นตัวได้ เหล่านี้ก็ รอดตายครับ คนที่จะมีอันตรายมากก็คือคนที่ สูงอายุนะครับ คนที่น้ำหนักตัวมาก แล้วคนที่เป็นเบาหวาน พวกนี้มีโอกาสแทนที่จะป่วยอยู่แค่จมูก ก็อาจจะลงปอด หรือถ้าลงปอดไปแล้ว แทนที่จะฟื้นก็อาจจะหนัก ได้เยอะกว่าคนอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ย แนะนำให้รีบไปรับวัคซีนนะครับ แล้วก็ให้แยกตัวนะครับ อย่าไปในที่มีความเสี่ยงนะครับ ขอบคุณครับ